ลูกกระเรียงมาดอกนี้9,000กูรอดสวยงามมารามแดง ว้าว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เจ้านกน้อยคอยบินสู่ไปหา เจ้าทาราเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย <laughs> มาบอกโอเคสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้นะเกมของไดโนเสาร์อาณาจักร จูราสสิกของเราพี่ไดโนเสาร์พันโดมาจัดกันดีกว่าเพื่อนครับมาวันนี้ทุกนี้750ขอซื้อไปเลยเบ็ดสิไม่พูดพร่ำทำเพลงของใส่เต็มคาราเบลวันนี้ นะโม มันโก้จริงๆ หลายไปก่อน ขอบวกหมุนให้หน่อยดิเพื่อนหมุนมาน้อยมากๆเลยอ่ะเอ้ยบวกไปก่อนหนึ่งหมุนโอเค ได้ ไปครับไปต่อเพื่อนลังแน่นเกนะเต้นแต่ละได้ตอนนี้มา256รู้เรื่องกันเมื่อไหร่เอมามีไว้เซอร์ละมันก็ไว้คุยดีเล็กดอกนี้ไม่25รู้เรื่องกับเพื่อนราวไปดี638โอเคกินกล่องแก้ว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวจริงๆเปรี้ยวจริงๆเปรี้ยวจริงๆแต่แล้วลูกเกอร์ตาเตอร์ผมยาวต้องตาตาบันของนั้นก็จริงๆแต่ ที่ไดโนอย่าว่าวเลยเพื่อน อย่าว่าว อย่าทำแบบนี้ได้ไหมไอ้กระเรียนคอยาวไหลเคเรอร์บวกไปหนึ่งหมื่นมีอะไรไหมจ๊ะอาร์มีเจมา13ลงมาไหมจ๊ะ13ไม่ลง ทำไมไม่รักทำไม เอ้ย ขอเป็นว่าสุดยอดให้มันสุดๆไอ้เขียวแล้วเมื่อกี้ไหล10 3หมุนสุดท้ายครับ โอมจะเป่าคาถา ขอหนักๆหน่อยเพื่อน เอ้ยสุดท้ายยังไม่หมดโอเคไอ้กระเรียงหนึ่งกระเรียง สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักหรือเป็นแค่คนรู้จักว้าว ว้าวได้ไงไอ้พิษ โอ้โหมา700มาขอสู้แบบวัดแปล bet 50ไปครับ bet 50ไปลูกคิวมาหนึ่งตัวไหลเคเรคิวมีไว้กระเรียงคอยาวมาดิวายเต็มแล้วได้ดอกนี้มา1,500พี่ว่าไงไอ้กระเรียงไปหนึ่งดอกอุ้ย5,700เต็มกระเบื้องมีไว้แล้วมีไว้ลูกคิวไปหนึ่งดอกสวยงามอาดาบแด่เหล่า เฮ้ยเอาไร7,600เอาเฮ้ยเอาวะ ไป bet ร้อยไป bet ร้อยก็เรียงมา240ไหลคิวมา K2 เนี่ย K2 J หนูเรื่องกับเรื่องมา240ไปอีก J1 ไม่ลงโอเคกูซื้อ bet ร้อยแม่งวัดไปเลยโป้งปังกระมังสักมา แช่กระมัง Some people wanna go ซัมจับ I wanna go เบาไปสองนี้เอเอ ไม่ให้กูเลยเอเอ เอ้ยกระเรียงมากระเรียงมาเพื่อนมันก็เรียง อะไรไม่นะผมขอแบบว่าสุดยอดให้มันสุดๆได้ไหมโอ้โหจิ๊บแล้วกูซื้อไป7,500ไอ้ใจกูถามจริงคือว่าบอกไปสองหมุน อย่านะลูก สู้ๆนะคะ7,500ก็ บวกไปสองหมุนโอเค ได้อยู่อย่าว้าวนะเลิก ให้กูมาสามนี่ ให้ตายเถอะ นี่มึงบ้าหรือเปล่าไหลสิมันวายสลามกะไว้หวยกระเรียงไม่มา หลุดการจับกุมได้ไงลูกเจลูกเจขอ ไม่บายมีไอโบไอบีตัดตัดตัดแตว ไอบายไอบีไอโบไอบีไอโบไอบาเอ้ยยังไม่ถึงพันเลยเพื่อนโอ้ยเจ็บใจ กดแม่งหนึ่งทีโอ้โหว้าวอีกไม่นะไม่เชื่อรูหูตัวเองดอกนี้โอ้โหหมดไปหนึ่งหมุนไม่จริงเพื่อน อย่าทำแบบนี้กับกู เฮ้ยบอกไปหนึ่งหมุนยังรอดอยู่เลยสามหมุนแล้วเพื่อนคูณ14ไปแล้วขอแบบว่าสุดยอดขอให้มันสุดสุดดอกนี้ไปลูกเจเนอะปากแปด40ไหลไหมไหลไหมไม่ไหล ทำไมมึงทำกับกูได้ ดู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 เธอตามมารำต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 ำลูกเจมาขอเจได้ไหมล่ะโอ้โหสองหมุนสุดท้าย ขอหนักๆโอ้ยบอกว่าสามอะไรของมึงวะเนี่ยต่อชะตาชีวิตให้กู ไปต่อเพื่อนไปถึงคูณยี่อ่ะกูบอกเลยบอกไปหนึ่งเอาแล้วมึงแล้ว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  เฮ้ย ชีวิตต้องมีพรุ่งนี้เสมอบักแล้ว ไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะกดแป้งไปเลยโอ้โหเบ้า กดแป้งไปเลยนกกระเรียงมาดอกนี้9,000กูรอดสวยงามมารามแดง ว้าว แจมแจมแจมว้าว นั่นบักแล้วนั่นโดนใจแต่ลูกเกมาอีกหนึ่งดอก โอ้ย6,700กูรอดตายตั้งควายปิด เหลือแต่เชื่อครับสุดท้ายแล้วเราว่าวตามสเต็ปหนึ่งแน่นอนโอเคมีลูกคิวมาไหลกระเรียงสองมาดิเพื่อนบอกไปหนึ่งหมุนสวยงามมาแบบนี้กระเรียงหนึ่งหมุนกระเรียงไม่มา อะไร อะไรกันนี้สุดท้ายเราแถมหน่อยคูณ24ขอแต่ว่าสุดยอดกระเรียงมาเพื่อนของเกสองเขียวหนึ่งสวยงามประแปะไอ้เขียวมันเป็นนักสู้ไอ้เขียว โอ้โหบวกไปอีก4,400รู้เรื่องกูเลิก ให้ไวเลยอะ23,800โอเคเพื่อนวันนี้กำไรวันที่ประมาณ24,000นะครับผมโอเคก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย